iPad ที่น่าใช้งานและไม่น่าใช้งานนะครับในปี 2025 มีรุ่นไหนบ้างไปดูกันเลยทุกคนพี่อาร์มขอเริ่มจากรุ่นที่น่าใช้งานก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นแรกขอรุ่นท็อปสุดนะครับ iPad Pro M4 11 นิ้วและ iPad Pro M4 13 นิ้วนะครับสำหรับคนที่อยากได้จอสวยๆ OLED 2 ชั้นนะครับและเป็นตัวจบ M4 ยาวๆ อัปเดตไกลๆนะครับทำงานแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลย ส่วนตระกูลถัดไปของ iPad นะครับก็คือ iPad Air 6 นะครับที่ตี๋อาร์มยังแนะนำอยู่ไม่ว่าจะเป็น 11 นิ้ว หรือว่า 13 นิ้วนะครับชิป M2 สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีงบมากกระโดดไปในฝั่งของ M4 นะครับ iPad Air 6 M2 ทั้ง 2 ขนาด ยังถือว่าตอบโจทย์และยังใช้ไกลๆได้อยู่เลย แล้วก็ยังมีตัวของ iPad Air 5 นะครับที่เป็นชิป M1 เหมือนกัน แต่ตอนนี้ถ้าใครเพิ่งซื้อมานะครับหรือว่ากำลังจะหาซื้อมาใช้งานเนี่ยแล้วยังเจอมือหนึ่งอยู่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ยังแนะนำนะครับแต่ความจุเนี่ยอาจจะหาความจุ 256 ยากหน่อยนะครับแต่ก็น่าจะมี 64 กิกเหลืออยู่เป็นตัวหนึ่งที่ยังน่าใช้งานเหมือนกันนะครับขยับไปตระกูลถัดไปนะครับตระกูลมินินะสำหรับคนที่อยากได้ชิปเร็วชิปแรงนะครับกับตัวของหน้าจอเล็กๆพกง่ายเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีมินิ 7 ที่เพิ่งผลิตออกมานะครับเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนอยากได้จอเล็กชิปเร็วชิปแรง A17 Pro นะครับแล้วก็ยังใช้ AI ได้ด้วย มาที่ตระกูลถัดไปนะครับตระกูล Gen น้องเล็กสุดละกันสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่เยอะแต่ใช้จดเรียนเขียนวาดเบาๆนะครับเอาไปดูหนังดูซีรีส์เนี่ยตระกูล Gen ที่ตี๋อาร์มแนะนำก็คือ Gen 10 นะครับที่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โอเคเลยยังอัปเดตได้ประมาณสัก 3 ปี 2 ปี ยังถือว่าสบายๆนะครับสำหรับคนที่มีงบมาเยอะตระกูล Gen 10 ถือว่าตอบโจทย์หรือถ้าใครนะครับเพิ่งซื้อ Gen 9 มาที่เป็นดีไซน์แบบเก่าเนี่ยจะเอาใช้งานประมาณ 2 ปี 3 ปี ยังถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ซื้อ Gen 9 มาแล้วนะครับก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับแต่ถ้าจะหาซื้อตอนนี้แนะนำว่าขอเป็น Gen 10 ขึ้นไปแล้วกัน แล้วก็อีกรุ่นแล้วกันทุกคนมีข่าวหลุดข่าวลือนะครับว่าอาจจะมี iPad Gen 11 เนี่ยเปิดตัวในปีนี้นะครับถ้าเปิดตัวมาก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าสเปคออกมาจะเป็นยังไงเนาะทุกคนมาถึงรุ่นที่ไม่น่าใช้งานนะครับก็คือทุกรุ่นที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ผลิตแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นมือ2ซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นมือ2เนี่ยตี๋อาร์มไม่แนะนำทุกรุ่นเลยนะครับแนะนำว่าเป็นมือ1น่าใช้งานกว่า หรือถ้าใครงบไม่เยอะจริงๆเนี่ยฝากมารอเจอกันในไลฟ์อาร์ติดิวด้วยกันนะครับที่จะได้ราคาพิเศษพิเศษถูกกว่าซูเปอร์ช็อปนะครับไม่ใช่อะไรทุกคนถ้าสมมติว่าเราซื้อมือ 2 มาเนี่ยแล้วเราเช็คไม่ดีเนี่ยโดนเปลี่ยนอะไรอะไรมาเนี่ยเราก็ไม่รู้นะบอกเลยว่าเสียหายไม่คุ้ม ก็นั่นแหละทุกคนนี่คือ iPad ที่ยังน่าใช้งานอยู่แล้วก็ไม่น่าใช้งานนะครับก็เอาคลิปนี้เป็นตัวช่วยในการประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับสำหรับการซื้อ iPad เนาะหรือว่าถ้าใครใช้รุ่นไหนอยู่ที่อาบอกไปนะครับยังน่าใช้งานอยู่หรือเปล่าคอมเมนต์บอกด้วยกันเนาะ